ในวันนี้เราจะมาทำการจอยตาม FC นะครับผมที่กดติดตามพี่ใน Roblox เนี่ย และพี่ก็จะทำการมอบภารกิจให้กับเขานั่นเอง อ่า เรามาดูกันว่าภารกิจที่พี่มอบให้นะ น้องเขาจะทำได้หรือเปล่านะผมอ่ะถ้าเขาทำได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ gift game pass ให้เขานะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยพี่ประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้ที่ได้ game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลไปนะผมวู้และเช่นเคยครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ถ้าน้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผมพี่ก็จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลเช่นเคย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามาด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย แต่ถ้าใครมองหา game pass ถูกๆหรือว่า ไอดีไก่ตันแบบต่างๆนะผมแนะนำไปที่ร้าน ddeedshop ได้เลยครับผมลิงก์ปักหมุดล่างคอมเมนต์เลย โอ้ พี่ลืมไปว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะมีอ่า Q and A ด้วยนะครับผม ซึ่งเป็น Q and A สองแสน sub นั่นเองนะ เดี๋ยวพี่จะดูก่อนว่าคำถามมันจะเยอะหรือเปล่า ถ้ามันเยอะเดี๋ยวพี่จะคัดมานะผม แต่ถ้ามันไม่เยอะเดี๋ยวพี่จะตอบให้หมดทุกคนเลยนะ โอเคหรือเปล่าสุดหรอถ้าคำถามมันซ้ำกับอ่า Q and A ครั้งก่อนพี่ก็จะไม่ตอบนะครับผม ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะ Q and A ครั้งก่อนจะลองหนึ่งแสน sub เอาทีนี้เราไปจอยตาม FC ดีกว่านะครับผม มา มาดูกันว่าจะมีใครเล่นเอ่อ The Strongest หรือเปล่านะผม follower นี่คือผู้ติดตามนะครับผมไหนดูดิโอ้โหคนเล่น map เก้าสิบเก้า คืน อุ้ยนี่ไง มีคนเล่น The Strongest ด้วย จอยตามได้หรือเปล่าอู้มีปุ่มจอยด้วย ไหนลองจอยดูดิ อ้าวจอยไม่ได้ว่ะ โอ้โหเสียใจว่ะเฮ้ย อุตส่าห์มีคนเล่น The Strongest โอ้นี่ไงเซตศูนย์หนึ่งว่ะ เฮ้ย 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 คุ้นคุ้นว่ะ ถามก่อนว่าเผ่า วี สี่ ทำไงวะ เฮ้ย อะไรวะ เผ่า วี สี่ คืออะไรอะ The Strongest ไม่มีเผ่า วี สี่ นะครับนนๆอุ้ยอย่าบอกนะจอยได้นี่จอยได้ว่ะโอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เราเจอตัวแล้วว่ะ ไม่รู้ว่าเขาจำเราได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเดินมา พี่ไร เฮ้ยเขาจำเราได้ว่ะ พี่จะมอบภารกิจเขาให้ให้จัดการน้องน้องแจ็คโอพีนะครับผมนี่ คนนี้คนนี้มาดูกันว่าเขาจะจัดการคนนี้ได้หรือเปล่านะ นี่ น้องๆมานี่มานี่ <laughs> มานี่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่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 มันลุมผลมานี่มานี่มานี่พี่มีภารกิจให้ทำเอาเปล่าได้ได้เอาได้ได้ ตบคนที่ชื่อแจ็คโอพีพี่มีของให้ โอเคไหม <laughs> ยืนงงยืนงงได้ครับ ให้โอกาสครั้งเดียวนะผมถ้าเขาแพ้ก็คือแพ้เลยนะ ก็คือไม่ได้นะ ตามไปตามไปตามไป <laughs> เฮ้ยมันไปไหนแล้วมันหนีมันหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคนไทยหรือเปล่าวะทำไมมันมันหนีวะว่าใช่แน่เลยเฮ้ยห้ามห้ามห้ามช่วยนะครับผมห้ามช่วยนะครับผมห้ามมีคนช่วย เฮ้ยโอ้โหอันนี้โกงหรือเปล่าห้ามช่วยห้ามช่วยห้ามช่วยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเบคอนเจอเบคอนโอ้ยหลบแบบดิจิมอลหลบแบบดิจิมอลไม่ได้ครับผมเหมือน ไอเหมือนไอ้นี่มันหนีแล้วมันหนีแล้วเนี่ยกูว่ามันรู้อ่ะโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ตามจัดเลยเฮ้ยกูว่าต้องให้เวลาหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยมันมันจะได้ตอนตอนไหนวะเนี่ยกูว่าไม่ใช่แล้วฮะเอานิ่งแล้วอยู่เฉยๆเอ้ามันเพื่อนกันหรือเปล่าวะเฮ้ยอย่าบอกว่ามันเพื่อนกัน เอามันเพื่อนกันเหรอเฮ้ยเฮ้ยได้หรือเปล่าเฮ้ยมันกด ulti ว่ะ บึ้มโดนใครวะนั่นน่ะอ้าว ไอ้ผิดคนผิดคนไม่โดนนะครับผมโอ้โหไม่โดนผู้หนุ่มคนนี้ว่ะเอาละหนีสุดชีวิตว่ะผู้หนุ่มคนนี้หนีสุดชีวิตโอ้โหยำกระหม่อมไม่โดนเอาไงครับผมแดดตึงแดดตึงอุ้ยโอ้ยเหมือนจะลุมแล้วนี่ลุมหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คือลุมครับผมอันนี้คือลุมเรียบร้อยโอ้ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้จัดการไอ้นี่ดีกว่า <laughs> ไปจัดการคนนี้ลาลีน่าอ่ะโอเคไปครับผมหุยมาแล้วว่ะใส่เลยโอ้โหยโอ้โหยเปลี่ยนเป็นกาโร่ป่ะแดดตึงยังไงยังไงจังวันนี้โอ้โหยถากปูนไปครับผมแดดหมุนวอกรอดยังไงใส่แดดต่อยต่อยขัดหนึ่งสองเคาน์เตอร์โอ้โหเคาน์เตอร์หลอกครับผมหืมเป็นยังไงมีผลทางกายภาพอือหือ เหยียบสามโอ้โหงั้นต่อยแดดอ้อมหลังไม่โดนครับผมโดนหุบสามแต่บล็อกทันหรือเปล่าบล็อกไม่ทันนะผมจังหวะนี้ตีลังกาหลบไปครับผมโดนกระชากคอแล้วก็ bomb skill สี่ใส่หน้าครับผมจังหวะนี้ยังไงเซตศูนย์หนึ่งยังไงครับผมเซตศูนย์หนึ่งมองหานะครับผมเซตศูนย์หนึ่งยังไง dash โดนไหมครับผมไม่โดนครับผมโดน dash สวนบล็อกต่อยครับผมยังไงจับ skill หนึ่งโอ้โหจับลมไหมครับผมจังหวะนี้ ยังไงแต่ละคน dash ไม่โดนกันเลยครับผมโดนกระชากมาครับผมเป่า skill สองหุบสามอุ้ยโดน full combo ไหมโอ้โหเคาน์เตอร์ครับผมลมไปหนึ่งทีจังหวะนี้ไง dash ตรงต่อยใส่หน้าโอ้โหปาทางขยะโป้งไม่ไม่ไม่โดน <laughs> ยังไงครับผม dash โดนหน้าเอาสวยดิเอ้าหลบได้เฉยเอ้าจะโดนจับ skill หนึ่งได้ยังไงโอ้โหกูยังงงเลยฮะแหลกโดออกมาผมจังหวะนี้โดนต่อยขัดเฮ้ยกระชากคอโอ้โห เหมือนเลือดจะได้เปรียบนะครับผมไอ้ยเคาน์เตอร์อีกแล้วอืม dash ต่อยต่อยแต่โดนต่อยขัดนะผมอุ้ยต่อยโดนได้ไงครับพี่โอ้โหผมงงไปหมดแล้วแหลกดอกมาหุบสามหุบไปทางไหนผมไม่โดนโอ้โหแม่งเลือดเต็มแล้วว่ะโอ้กูเหนื่อยใจเลยว่ะเฮ้ยตอนไหนมันจะตายวะเนี่ยเคาน์เตอร์อีกแล้ว เฮ้ย กูเหนื่อยคู่นี้ว่ะเอาเป็นว่าทำไม่ได้แล้วกันนะพี่รู้สึกว่ามันไม่มีวี่แววจะรู้ผลเลยนะผมคู่นี้เอาโอเคเดี๋ยวพี่ไปคู่ต่อไปเลยนะผมโอ้ ulti ใส่หน้าแล้วเรียบร้อย ยอมแพ้นะผม <laughs> อ้าวเจอแล้วครับผมหุยโกโปโคโลอะไรวะเนี่ยเอาคนนี้ก่อนนะครับผมอ่ามาดูว่าเราจะจอยได้หรือเปล่านะจอยไปครับผมหุยหุยจอยได้ว่ะคนไหนวะโกโปโกโจอ่านี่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 เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะมอบภารกิจให้เขาอ่าสู้กับคนนี้นะน้องเต๋าหรือเปล่าเออคนนี้คนนี้ให้สู้กับคนอ่ะมา ไหนวะอยู่ไหนวะเบคอนเบคอน เบคอน
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยมันบอกว่านี่คนดังเฮ้ยอย่าบอกว่ามันเล่นโปรนะไอไอเบคอนตัวนี้มันเล่นโปรอ่ะ กูว่าแล้ว โอ้ยเรียบร้อยโอเคครับผมเมื่อกี้น้องเขาเล่นโปรนะเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นต่อนะครับผมอ่าคนนี้คนนี้ชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับผมคนนี้ชื่อว่าอ่าโยกุโนบุสึโมโนกาตารินะครับผมคนนี้อ่าโอเคลองจอยตามไปคนไหนวะโอ้คิวห้าพันเลยอ่ะเชโดเฮ้ยคิวห้าพันเนี่ยพี่ต้องลองแล้วว่ะอ้าว ping พอดีเลยอ้าวโอเคโอเค เดี๋ยวพี่จะลองสู้เขาดูนะเพราะว่าเขาก็น่าจะมีฝีมือพอตัวนะมาดูกันว่าเขาจำพี่ได้หรือเปล่านะครับผมไหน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 โยโกบุสึโมโนกาตาลิอ๋อนี่ไงโอ้เขาเปิด ulti อยู่อะโว้โว้กำลังเดือดกันเลยทีเดียววิมี stack ด้วยว่ะเดินล่อก่อนเดินล่อก่อนเผื่อเขาจำเราได้เดินล่อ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 ไอ้จ้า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 เฮ้ยเฮ้ยเอาพี่ไลท์เอาอันนี้ FC เหรอเฮ้ยคิวห้าพันว่ะเฮ้ยคนนี้จะจำได้หรือเปล่าโยโกบุสึโมโนกาตาลิว่าไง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  ไอ้นี่หือแล้วไอ้นี่หือแล้วไอ้นี่จำได้ป่าวะเฮ้ยคนนี้จำได้วะให้ใครดีวะ เดี๋ยวให้คนที่เราจอยมาแล้วกันน้องรู้จักพี่ไหมเฮ้ยรู้จักพี่ไหมรู้จักพี่ไหมถามก่อนถามก่อนถ้าไอ้นี่ถ้าไอ้นี่มันไม่รู้จักนะเดี๋ยวให้สิทธิ์ไอ้น้องศูนย์หนึ่งสองนะครับผมเนี่ยรู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักไหมอันนี้คนนี้คนนี้รู้จักเราคนนี้รู้จักเราเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ตอบอ่ะโอเคน้องศูนย์สองพี่มีภารกิจให้ทำสนไหม <laughs> สนไหมสนไหมสนเออชนะพี่ให้ได้เดี๋ยวให้ game pass <laughs> มาดูกันว่าเขาจะชนะชนะพี่ได้หรือเปล่านะมามาเนี่ยติด stun ติด stun โนและคูณเนี่ยไอตัวนี้เขาหากันนี่ควักเอานิ่งนิ่งเอาไหมเอางงงง เอาเอาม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 า สามสองหนึ่ง เริ่ม มาเด้มาเด้ ฮะมึงหาทำไมเนี่ยมาดิเฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยน้อง อุ้ยจ้ะอุ้ยแหลกอ่ะ แหลกอ่ะ อ่าโดนครับผมจังหวะนี้ อุ้ยไม่แหลกดอด้วย อุ้ยโอ้โหฟรีเลย สวยแล้ว แต่เขายังไม่ได้แหลกดอนะ อืมดอกนี้แหละแหลกดอเนี่ย น่าเห็นไหม อ่าสวย เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนพี่ได้เปิดเขาก่อนนะเพราะว่าเขาก็ยังแบบยังพิมพ์อยู่อ่ะเดี๋ยวให้อีกรอบให้อีกรอบนะให้อีกรอบนะให้เขาเอาใหม่นะครับผมเดี๋ยวพี่ออมมือให้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะไม่ใช้เอ่อไม่ใช้เคาน์เตอร์แล้วกันนะมาออมมือให้ออมมือให้มาไม่ใช้เคาน์เตอร์ไม่ใช้เคาน์เตอร์เลยใช้แค่สาม skill พอ อ้าวอ้าวโดนดักดีโดนดักดี อ้าวโดนโดน โดนโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้เขาไปเอากาโร่มาว่ะ เอ้าโดนดักอุ้ย skill หลุดไอ้ skill ไม่ไม่โหลด <laughs> skill ไม่โหลดว่ะ อุ้ย หูโดนฟรีว่ะเชี่ยงั้นเหยียบหัว ว้าวสวยแล้วครับผมเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มันตึงนี่หว่าเฮ้ยมันตึงกาโร่นี่หว่า สวยแล้วครับสวยแล้วครับ โอ้ต่อยดักได้เมื่อกี้ สวย อุ้ยหูไม่แหลกดอว่ะ หูเขาไม่แหลกดอว่ะ อืมเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบโดนเรา เรียบร้อยครับ โอเคโอ้โหเมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่โอเคอยู่อ่าเดี๋ยวพี่จะให้ emote เขาอันหนึงแล้วกันนะก็ถูกใจถูกใจให้เลยถูกใจให้ยี่สิบห้า Robux <laughs> เอาไปเรียบร้อยดูหน่อยซิว่ามีใครอีกหรือเปล่ามีใครที่เล่น The Strongest Battlegrounds อีกหรือเปล่านะครับผมโอ้ไม่มีเลยเหรอไม่มีใครเล่น The Strongest เลยเหรออุ้ยยังไง รอยัลไทยมารีนเบคอนนะครับผมเข้าไปไม่ใช่ว่าเล่นโปรนะเบคอนดูว่าจะจอยได้หรือเปล่าอู้จอยได้ว่ะแจ๋วคนไหนวะอู้นี่ไงแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดคิวนะครับผมเอ้ เดี๋ยวพี่จะให้เขาสู้กับคนนี้แล้วกันเนี่ย ไอ พี Crazy นะครับผมไปคนไหนวะคนไหนวะ เฮ้ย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 อยากโดนเหรอฮะแต่งตัวอย่างนี้คนไทยแน่นอนเลยกูว่าอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโดนลาก <laughs> โดนลาก
สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ยคนไทยเหรออันนี้คนไทยอันนี้คนไทย เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเป้าหมายเราก่อนเดี๋ยวเราไปหาเป้าหมายเราก่อนเป้าหมายเราอยู่ไหนวะรอยัลไทยอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงรอยัลไทยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยอะไรวะนี่ เอฟ ซี โคตรดัง <laughs> เฮ้ยมันรู้จักเราอ่ะเฮ้ยไอ้พวกนี้มันรู้จักเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ให้ภารกิจคนนี้ดีกว่าไปสู้กับคนชื่ออัมพลอัมพันธ์ศูนย์ห้าสองห้าศูนย์อ่าชนะได้เกมพาร์ทแปลงร่าง เอาเอาเอาเริ่มเลยเอาเอาดิเอาดิอ่ะเชื่อ ulti ว่ะเออไม่มีกฎห้าม ulti นะผมไม่มีกฎห้าม ulti นะ ulti ก็ได้นะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขอแค่ชนะนะผมอ่า เอาดิเอาดิเอาดิเอาแล้วว่ะเว้ยไฟนอลหันวืดได้ไงวะ ไอ้ไอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอ้โอ้เอา โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยอย่าบอกว่า ulti แพ้นะอย่าบอกว่าเปิด ulti แล้วมึงแพ้นะน้อง อย่าทำอย่างนี้อ้าวโดนลวกครับผมงัดดิโอ้โหไม่มี skill งัดงัดดิ อุ้ยโดนต่อยฟรี เฮ้ยโอ้โหงัดครับผมเอาดิ อ้าวกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ รวบโอ้โหโดนรวบโดนยังไงอย่างวันนี้ เลือดครึ่งหลอด งัดมาครับผมจับ skill ดึงบ้าๆโอ้โหกลางอากาศจังหวะนี้ เหยียบสามงัดมาเหยียบช้าไป แดบตรงโดนอ้อมหลังเคาน์เตอร์หลอกครับผมหลอกจังหวะนี้โดนลากกระชากคอ จับสองเหยียบสามไม่โดนครับผมแดดโดนต่อย เอวันหนึ่งสองสามสี่ หางกลางอากาศหลบแล้วไม่ไม่โดนครับผมจังหวะนี้จับ skill หนึ่งโล่งๆครับผมจังหวะนี้ยังไงเลือดเหลือน้อยนิดเดียวเหยียบสามกระชากคอแตก เรียบร้อยโอเคโอเคเอาไปได้ game pass มันชื่ออะไรนะ เอ บี ซี อ่ะโอ้สุดยอดสุดยอด อาร์ ไอ พี ซาเอะว่ะอ่ากิฟไปเลยอ่าโอเคกี่เกมครับพี่เกมเดียวดิเฮ้ยเอาอะไรเยอะแยะเฮ้ยพิมพ์อะไรวะเนี่ยพิมพ์อะไรวะเนี่ยเร็วๆคนดูเขาอยากดูว่าเองพิมพ์อะไรอย่าเซ็นเซอร์อย่าเซ็นเซอร์นี่ไอ้นี่เก่งนะนี่พิมพ์แบบเซ็นเซอร์ได้ด้วยเอาตรงไหนโอ้จบแล้ว ให้ไปแล้วมันขึ้นข้อความบนหัวไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ย Roblox กดดูที่ตั้งค่าแล้วก็อะไรอีกวะ Custom Awake Outfit โอ้โหกูต้องบอกขนาดนี้ไหมเนี่ย ไม่ใช่มันใช้มันใช้ game pass ได้เป็นเหรอเอาได้เปล่าน่าจะได้นะเดี๋ยวกูปวดหัวว่ะใครก็ได้ช่วยกดทีซิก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 อ่าโอเคถือว่าเข้าได้แล้วนะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าอยากให้พี่ทำคลิปอันนี้อีกก็คอมเมนต์มานะครับผมอาจจะมี อี พี สองหรือว่าอาจจะเป็นพวกเองก็ได้นะที่พี่จอยไปหาโอเคปะสุดหล่อ เฮ้ยทำอะไรอะ